มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ The Walking Dead นรกเดินดิน ให้เสียงภาษาไทยโดย Asking Park Studio Episode หนึ่ง A New Day กำกับโดยเซบเบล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 และเขียนแล้วก็โปรดิวเซอร์โดยเบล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 ใครก็ไม่รู้ อืมอืมอืม
Well, I reckon you didn't do it then.
อย่าทำ หน้าเศร้าไปเลย นะแก แค่ครั้งแรกเองนะ
Why do you say that?
ทำไมล่ะครับ
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
ไม่หรอกข้าเห็น แกนั่งเงียบๆอยู่หลายครั้ง
Who knows how many.
เลยเนี่ยอืม เอาเถอะนา
Usually it's about now I get the I didn't do it.
ผิดครั้งนี้ฉันจะ ให้แกอยู่ในขังคุกอัสกาบันเลยนะกัน
Every time?
อ่าดีเหมือนกันนะ
Every time.
ดี
I followed your case a little bit,
เอ้ยนายมองกระจกทำไม
you being a Macon boy and all.
เนี่ยฉันจ้องนายอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ
You're from Macon, then?
แกมาจากเม็กซิโกเห
Yep,
รอ
came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
ใช่ จะมาจากเม็กซิโกนะ
Always wanted to work a murder case,
แบบว่า โลกใบนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน
like that senatorial mess you got yourself mixed up in.
ต้องมาจับอาชญากรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นนาย เป็นต้นเนี่ยนะ
With all due respect.
อัสคาบันรอนายอยู่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Real shame that is.
โอ้อะไรสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายโยชินะครับอยู่กับ
Hell,
เกม Walking Dead หรือนรกเดินดิน
family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown.
Episode หนึ่ง A New Day หรือวันใหม่นั่นเองนะครับนะฮะ
Still there?
ก็
Sure is.
Good. I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
โอ้โอ้โอ้ย
You wanna know how I see it?
นายไม่รู้หรอว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงอะนะ
Sure.
ใช่ อืมดีมากหน้าตามึงจะหาเรื่องกูใช่ไหมเนี่ย
Regardless,
ดีมากที่เชื่อ
could be you just married the wrong woman.
ฉันอะนะโลกใบนี้มันโหดร้ายเหลือเกินนะนะ อยากจะด่าแต่กูด่าไม่ได้
I'm driving this man once.
นายเนี่ยนั่งเงียบๆแบบนี้ควรจะพูดอะไรกับข้าหน่อย
He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
นะ นายทำผิด ครั้งแรกคงไม่อะไรมากหรอกนะ
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart sports glasses.
อีกอย่างนะนะ ติดคุก แค่สี่ปี เองนายไม่ต้องกลัวหรอ กว่าจะโดนอะไรบ้างไม่ถึงประหารชีวิตหรอกนะ
He just wailing back there. Says it wasn't him.
ไม่รู้หรอกว่าแม่แกจะพูดยังไงบ้าง
Crying and snotting all over right where you're sitting.
นะ นะยังพูดงงงิงงงงิง อีหยุดโหย
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
เอาละ นั่นนาย เนี่ยก็ควรนั่ง เงียบๆไป แล้วกันนะ ไม่ให้กลิ่นปากนายมันอมอยู่ใน ปากเลยด้วยกันโอเคนะ
I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
ให้แม่นายมา พูดว่าเบลอเบลอ เบลออย่างงู้นอย่างนี้มั่ง
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
ให้ตายเถอะ โลก สมัยนี้มันแย่เหลือ เกินเลยเนี่ย เฮ้ยแย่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 
Mama, it's all a big mistake.
แม่
It wasn't me.
ไปไม่ทันไอ้สัตว์
Man.
Man? <laughs> Not even close. They caught the fucker red-handed,
โอ้พระจันทร์
stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
พระจันทร์ พระจันทร์
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
What the fucking bitch
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
ครับ แม่งก็บ่นไปงั้นนะกูนั่งฟังจนเปื่อยเนี่ย
I got another good one for you.
อ่ะ
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
มึงมึงพูดเสร็จ ลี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 
This other time...
จุงเบย โอ้ยโอ้ยตีลังกาครับเข้าสีสลบนะครับ นะฮะตัวเอกเราชื่อลีนะครับนะฮะชื่อลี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 สกอตชาเลนนะฮะทวีตนะครับชื่อลีครับแต่นามสกุลไม่ทราบครับเขาชื่อลีนะฮะก็อ่านจากบทสรุปนะฮะเขาชื่อลีนะครับก็คือลีลี ลีลีอะไรก็ไม่รู้ ลีลาลาลีลีลา ตอนนี้ลีก็หลังจากที่โดนจับนะฮะก็เกิดอุบัติเหตุรถตำรวจชนคนนะครับ ก็ตอนนี้ลียังไม่ได้สตินะฮะก็ได้นิดนึงนะฮะ ใครมาเล่นทูมทูทูแคสเดเบกส สปริงเตอร์เซลใครมาเล่น Splinter Cell แถวนี้เนี่ยอย่าให้กูเข้าไปจอยนะไอ้สั้น นะฮะ อ๋อลีก็ได้สติแล้วนะครับ โอ้
Thirsty.
ให้ตายสิมันล็อก
Ah!
อ้า
Fuck!
ให้ตายเถอะ
Leg.
อ้อโอ้ ฮะ ตอนนี้ลีรู้สึกแปลกๆมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ โอ้ยเมาลื่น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 แป๊บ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 เมาลื่นเมาลื่นลื่นเกินนะไม่ได้ Control อ๋อเย่ ไม่อยากจะรู้เลย เกมเพย์ เปิดซับดีกว่า อ่าฮะ Good timing ย้ำนะครับไม่ต้องสปอยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปข้างหน้าเพราะกูเล่นจบแล้วมารอบหนึ่งนะฮะไม่ต้องไม่ต้องสปอยกูรู้หมดแล้วนะครับ อุ้ย ลีกระทืบเอาเตะ เฮ้ยเดี๋ยว กระจกของตำรวจนี่มันหนาให้เราเนี่ยมึงถีบปั๊บปั๊บจะพังแล้วโอ้โห มึงเมฟไอ้สัตว์ ลีแม่งเมฟเว้ย ลีโอ้โหกระกระโจนเลยครับลีโอ้ยกระโจนเอ้า คอหักตายไหมครับ อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ยังไม่ตาย อ๋อตอนนี้ลีบาดเจ็บตรงที่ขาเอ้า ลีครับซุ่มซ่ามซ่ามซุ่ม ซุ่มซุ่ม แฟบแฟบนะ โอเคลีก็จะไปดูไอ้แก่ว่าเป็นไงบ้างครับสุขภาพดีหรือเปล่าครับครบสามสิบสองหรือเปล่านะฮะ ลีลีเป็นไงบ้างลี สิ่งแรกที่เราต้องมาสำรวจก็คือปืนนะครับ เพราะแม่งอยู่ใกล้ๆเรานะ แต่ลีแม่งก็ก้มเก็บแบบลำบากมากอุ้ยลีลีขาขา
Looks empty.
ไม่มีกระสุน มันว่าง
It'll be easier to carry with these cuffs on.
เปล่า แสดงว่ากระสุนมันอยู่นี่ คงจะเป็นปลอกกระสุนนะฮะ เอาเอาลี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 ขาขาหักเอาอุ้ยเป็นผมเจ็บแทนเลยคนเล่นเจ็บแทนเลยฮะ เก็บกระสุนมาไม่รู้เก็บมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเป๋ไปเป๋เป๋เป๋ไปเรื่อยๆเป๋เป๋
Officer?
เฮ้ยท่านครับ
God damn.
โอ้พระเจ้าช่วย แล้วก็โดกุญแจครับ ไม่ได้เป็นเป็นเราก็ต้องโดอยู่ดีครับ งัดครับงัด อุ้ย
Shit.
ชิบหายแล้วครับ ตายวางอยู่ข้างล่างอีก เร็วๆลีเดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมาเดี๋ยวพูดว่าจะนันไนกล้าหรอกเย้ลีแม่งเร็วเว้ย กดดีลีโอ้โห อ่าออกมาเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยแม่งกดไม่ติด โอเค เฮ้ยยังไม่ตายอ่ะเนี่ย
Officer?
อ๋อท่านครับอุ้ย
Ah, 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 holy shit!
อ๋ออีบ้าเฮ้ย
What in the hell?
มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
What the fuck are you?
มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ลีสับสน นะฮะ
Get away from me!
ไปจากไปไปจากไปไกลๆ หยิบปืนมาลีหยิบหยิบปืนมาลี ลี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 
What the hell are you?
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ลีลีรีบหยิบรีบรีบหยิบหยิบไอ้สักหยิบหยิบโอ้ยหยิบ หยิบมา
Don't make me do this!
อย่ามาหาฉัน ตาย อืมให้มันเป็นสีชมพูครับ กระจุยกระจายเบย หน้าเละ เละละเอียด อ้าวลีนายฆ่าคนน่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
Help! Go get someone! There,
ช่วยด้วยผมบาด เจ็บ
there's been a shooting!
ผมผมยิงเขาอ้าวแล้วมึงบอกยิงเขาแล้วใครจะช่วยมึงเนี่ย ตอนนี้ครับ มากันแบ้ว มากันแบ้วเลยมาอย่างแบ้วเอ้าลี มัวแต่แบ้วอยู่ได้ running นะครับเดี๋ยวเจอมิสเตอร์ฮัลโหลลองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เร็วๆลีเดี๋ยวมิสเตอร์ฮัลโหลมาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอหนักนะ ลีบอกมึงอย่ามาฮัลโหลกูตอนนี้กูขอ running man ก่อนแป๊บนึง เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่มันดึงป้ายข้างหลังมึงออกเร็ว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 ทำมันเก๋เจอกับลีเจ้าคือ running man ตัวจริง เป๋อย่างนี้ไม่ใช่ running man แล้วเป็นเป๋ man แล้วเนี่ยฮะ ลีปีนโอ้โหนักปีนลีปีน ปีนโอ้โหปีนมาแล้วลี ไม่ได้ครับลีลีขาเจ็บแบบนี้เราต้องหาชีวิตรอดนะฮะ โอเคนะครับ Walking Dead เนี่ยนะฮะซึ่งทำมาจากเป็นซีรีส์นะครับ คืออะไรคือซีรีส์มาก่อนเกมนะไม่ใช่เกมมาก่อนซีรีส์นะครับเพื่อความเข้าใจไม่ต้องเถียงกันนะครับซีรีส์มาก่อนเกมนะ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยตัวละครอะไรเนี่ยจะไม่เป็นชื่อลีนะครับนะฮะแต่จะเป็นนายอำเภอนะฮะ น่าจะใช่นะนายอำเภอนะเอาที่เคยดูนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวคือแบบดูแป๊บปิดดูแป๊บแป๊บปิดนะฮะ ตัวตัวเอกในซีรีส์ของในในในซีรีส์หนังเนี่ยไม่ได้ชื่อลีหรอกครับนะไม่ได้เป็น โจรด้วยครับเป็นนายอำเภอนะฮะแต่นี่มามาดัดแปลงเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับนะฮะก็อย่าเถียงกันนะว่าเออมันมาจากซีรีส์นะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนพระเอกแค่นั้นเองนะเขาแค่ดัดแปลงเนื้อเรื่องไปนิดนึงนะครับ
Hello? Anybody?
ตอนนี้ลีก็เข้ามาอยู่ในหลังบ้านใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ได้เสียงปืนดังปั้งนะฮะ
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
อืมมีของอย่างนี้ก็ดีนะแต่ว่าเป็นของปลอมนะ
No ladder.
ไม่มีทาง อ่ะ
I'm not getting up there anyway.
ฉันไม่มีทางที่จะขึ้นมัน
This leg the way it is.
ได้หรอก เพราะฉันเจ็บขาอยู่
Anybody up there?
มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับช่วยด้วย
Help! Hello?
สวัสดีครับ
Anybody in there?
มีคนอยู่แถวนี้ไหม สงสัยจะ ไม่มี
I thought I saw a little girl in the forest.
ให้ตายเถอะน่า จะมีผู้หญิงอยู่แถวนี้นะ
Are you up there? I'm not one of those things.
ช่วยผมหน่อยผมขาเจ็บครับ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียกลี โอ้ ไป open the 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 door door ถอดกางเกงเลยเดี๋ยวลีเปิด door เปิด door เปิด door ไม่เอาของลีของลีไม่เล็กนะครับ ลีระวังนะเว้ยเดี๋ยวเจอมิสเตอร์ฮัลโหล
Hello?
สวัสดีครับ มีใครอยู่ในบ้านไหม
Anybody home? I need a little help.
ผมต้องการคนช่วยอะนะ โอเคฮะ ลีตอนนี้ขาเจ็บนะฮะ ลีก็จะเปิดประตูครับ แอบย่องเข้าบ้านครับ เอาแล้วลี
Coming in.
ผมเข้าไปแล้วนะ ครับ
Don't shoot, okay?
อย่ายิงผม โอเค แปลให้ แปลให้ เอาที่รู้นะ เอาที่รู้แปลให้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆของวันนั้นแล้วนะครับ อ่าเชื่อฮัลโหล
Hello? I'm not an intruder.
มีใครมั่งไหมครับ
Or one of them.
ขอสักคนก็ยังดี เงียบ
These people might need more help than I do.
ทุกคนทำอะไรกันหมดเนี่ย ฉันต้องการคนช่วยนะเนี่ย ลีลีมากินนี่ก่อนเลยลี ผลไม้เนี่ยลี ไอหยิบขึ้นมา เอาไม่ หยิบ
It's fake. Damn.
โอ้ให้ตายสิของปลอม อ้าว ของปลอมเลยเนี่ย เราก็มาสำรวจ เอ้ย อะไรเนี่ย นี่มัน หมาตีมังกร มีด้วย เยสแหลมเบย ไม้ตีมังกร เอาลี ปัดโอ้เปียกหมดเบย ชุ่มไปด้วยเลือด อือหือ เอาอะไรอะไรดัง อะไรดังจ๊ะ อะไรดังจ๊ะ เฮ้ย กินน้ำก่อนลี อ่า อร่อยครับ เดี๋ยวเร็วลีเดี๋ยวมิสเตอร์ฮัลโหลมานะเว้ย เดี๋ยวมันจะพูดว่าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เปิดลิ้นชักมาไม่เจอครับ นั่นนั่นนั่นเร็ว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 แม่งมา เจอไม้ขีดไฟไม่เอา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะ เปิดนี่ เฮ้ย นี่มัน สมุกี้ไบ เฮ้ย อะไรเขาเรียกว่า Walkie ทอกกี้ กี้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  อะไรวะ เดี๋ยวเป็นกี้ เดี๋ยวมันเป็นกิ๊ก Walkie ทอกกี้ เออ โอเค เปิดลิ้นชัก หาของแดก ลีเร็วๆดิมิสเตอร์ฮัลโหลมา นั่นไง มาแล้ว ไม่ทันแล้วลี ลีแม่งจะโดของในบ้านหมดเลยฮะ โอเค ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ตรงนี้เปิดแล้วชิมิ โอเคไป ลีแม่งเป๋ได้ใจมากเลยครับ ลีมันเป๋ได้ใจจริงๆ เอ้ย message อ๋อมีสาม message ด้วย มีสอง message ครับ message ที่หนึ่ง ส่งมาตอน ห้าโมงสี่สิบนาที
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah.
บลับลับ ลับลับมันก็พูด
Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
ไปเรื่อยๆ
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
shutdown เขาบอกว่า shutdown ฮะ
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
อ๋อ แม่เขาไป พักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะ message ที่สองตอนหกโมง
Oh my God, finally.
เก้าสิบนาที
I don't know if you tried to reach us.
หรือเปล่าวะ
All, all the calls are getting dropped.
เอาละครับ Oh my god finally
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
I don't know I you what เอาเหี้ยอ่านไม่ทัน
Please,
เหมือนจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกัน
please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta.
ในใน เมืองใน city นะฮะซึ่งคนเปลี่ยน
I've, I've got to get back to the hospital.
ไปนะฮะซึ่งกินกันเอง ตอน นี้
Please let me know that you're safe.
ฉันจะกลับไปที่โรงพยาบาลพี่ เอากลับมาด้วยหกโมง
Clementine, baby.
เคลเมนไทน์ลูกรัก
If you can hear this, call the police.
ลูกถ้าลูกได้ยินนะโทรหาตำรวจนะ
That's nine one one.
เบอร์เก้าหนึ่ง หนึ่ง
We love you.
แม่รักลูก
We love you.
แม่รักลูก แม่รัก ลูก
We love you.
เศร้าครับ ดนตรีอย่างเศร้าอ่ะ นี่คือครอบครัวของอ่าเด็กที่มีชื่อว่าคลีเมนไทน์นะครับ พ่อคะ
Huh?
ฮะใครเดี๋ยวฮัลโหลใส่เลย
Hello?
นั่นไง
You need to be quiet.
<laughs> กูว่าแล้ว คุณอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
Who is this?
คุณเป็นใคร
I'm Clementine.
ฉันชื่อเคเมน ไทน์
This is my house.
ฉันอยู่ในบ้าน
Hi, Clementine.
ฮ่าเคเมนไทน์ ผมชื่อลี
I'm Lee.
You're not my daddy.
คุณไม่ใช่แม่ เอ้ยพุยพ่อ
No, I'm not.
ไม่ ฉันไม่ใช่ ลีก็สำรวจอยู่ในบ้านครับว่าคลีเมนไทน์อยู่ตรงไหนนะฮะ เราก็ถามไปครับว่าเธออยู่ตรงไหนอะ
Where are your parents?
เธอซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
They took a trip and left me with Sandra.
มองตรง หน้าต่างสิ ด้านซ้ายของคุณ
They're in Savannah, I think, where the boats are.
จะเจอบ้านไม้
Where are you?
คุณอยู่ตรงไหน
I'm outside in my treehouse.
มองไปใน บ้านต้นไม้สิ
They can't get in.
ฉันอยู่ตรงนั้น
That's smart.
โอ้ ฉันเห็นแล้ว
See? Can you see me?
เห็นยังเธอเห็น
I can see you through the window.
คุณเห็นฉันไหม มองจากหน้าต่าง สวัสดี ฮัลโหล เฮ้ย อะไร เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย มาอะไรตอนนี้ ไอ้กูคุยกันก่อนดิ เฮ้ย มึงไปไกลกูดิ อี โอ้โห เอาหลีตกกู เอาอุ้ย เจ็บ โอ้เจ็บแทน ไปมันแดกลีลีก่อน เฮ้ย โอ้ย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 ลีลี เอามันจับขาอีก มันดื้อเว้ย เฮ้ย เตะแม่ง ต่อย เตะให้ต่อย เอาเอาเอา เอาคลีมันไทยหยิบเข้ามา ลี ลี โดนแล้ว โดนซ้ำแน่ลี โดน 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 โอ้ย โอ้ย กดคิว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  เตะ ลีถอยเอาลีหยิบขวานมา ไอ้ค้อน เออ มันยังไง ไอ้ขวานฟาด ฟาดมัน ฟาดมัน ฟาดไอ้สัตว์ ตาย ตายไหม เหลวนี่ โอ้ย ลี โอ้โห ลี ลีทำอะไรลงไป ลีฆ่าคนอีกแล้ว
Man.
ลีบอกแมน เฮ้ย ว่าไงเธอ
Did you kill it?
คุณฆ่าเขาใช่ไหม
Yes.
ใช่
It's okay. I think she was a monster.
โอเค หนูคิดว่ามันเป็น ปีศาจนะ
I think so too.
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะนะ
You've been all by yourself through this?
โอเค หนูน้อย เธอ อยู่กับใครแย่
Yeah, I want my parents to come home now.
ผมซ่อนอยู่ ฉันกำลังจะกลับบ้าน อ้าว
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened,
ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
but I'll look after you until then.
แต่ว่าเราน่าจะไปด้วยกัน
What should we do now?
What should we do now? เราจะไปก่อน
We need to find help before it gets dark.
ก่อนที่จะ มืดนะฮะ เราจะไปจากที่นี่ก่อนมืดนะ
Yeah, it's not safe at night.
โอเค ผมไม่ชอบตอนคืน โอเค ตอนนี้เราก็หา ทางออกจากที่นี่
Let's go.
Let's go
Stay close to me.
เราต้องรีบไปจากที่นี่ ตามฉันมานะ ตอนนี้เรียกขาเจ็บนะฮะ คือเอาง่ายๆครับนะฮะ ถ้าเราเลือกตอนไหนถ้าตอนนึงระหว่างออกตอนคืนกับตอนเช้าเนี่ย คือเนื้อเรื่องจะแตกกันนะครับ ก็คือถ้าออกตอนเช้าเนี่ย เราจะเจอสองคนนะฮะ ซึ่งน่าไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะ แต่ถ้าเราออกตอนคืนเนี่ย คือเราจะเจอเอ่อชายหนุ่มกับตำรวจหนึ่งคนนะฮะ อันนี้เคยเล่นนะฮะ ก็บอกเลยครับผมเล่นจบไปรอบหนึ่งแล้วครับนะฮะ รู้หมดแล้วนะฮะ คือผมเล่นเองไม่ได้ดูอะไรหรอก ถ้าก็ดูของพี่เอกบ้างไงนะ แค่ตอนที่แบบว่าที่ผ่านไม่ได้นะ ก็ดูดูแล้วก็ปิด นี่ฮะ เนื้อเรื่องจะแตกแตกแตกต่างกันนะครับ
Man.
I ain't never getting home to Mama at this rate.
This sucks.
Yes right.
Oh, it's hot dish night.
ลี ลี เปิดประตูดิ
What's the matter?
Should I stay?
เกิดอะไรขึ้น
What?
ทำไม
I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave.
หนู ยังไม่ได้นอนเลย หนูต้องการ
What if my parents come home?
นอนที่บ้านอย่างเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย
They won't. We should go.
โอเค เราจะไปด้วยกัน
Then they'll find me, right?
I won't leave you alone,
เราจะไม่ให้เธออยู่คนเดียวหรอก
okay?
โอเค ก็คือผู้หญิง เอ่อ คิมมันไฮบอกว่าฉันง่วงนอนแล้วนะ แต่ว่าไม่มีแรงที่จะต่อไปต่อแล้ว
Hey, man!
เฮ้ยแมน
Holy shit!
เฮ้ย อย่านะ
Don't eat us!
อย่า กินเรา
We're not gonna hurt you.
ผมไม่ใช่พวกนั้น
Yeah.
โอ้ให้ตายสิยังมีพวกรอดชีวิตอยู่ตรงนี้
Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chomp.
อีกเหรอเนี่ย
What are you doing?
คุณกำลังทำอะไร อยู่
Trying to get home. This neighborhood's a disaster.
พวกเรากำลังกลับบ้าน นะที่บ้านไร่
Are you trying to get out of here?
ต
Because you should be.
อนนี้ เรามีปัญหาก็คือ
Those things are all over the damn place.
รถติดนะ ฮะ รถติดเต็ม เบยไฟแดง
I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta fifteen months back.
ไม่ไม่ยอมเปลี่ยนไฟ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  เขียว เจ้าหน้าที่จ่า เฉยก็หายไปนะ ไม่มีใครเปิดไปเลย
I'm Sean.
ผมชื่อชอน
Sean Green.
ชอนกรี
Lee, this is Clementine.
ผมชื่อลี แล้วก็เคมินไทยนะ
I'm Chet.
ผมแชท พี่ชอ พี่เชษ
We shouldn't be out in the open like this. How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to my family's farm.
ผม อยากให้คุณช่วย ผลักรถหน่อย พวก เราจะพาพวกคุณไปที่
It should be safer there.
ปลอดภัยอะนะ พ ร้อมอาหาร
I'm not a dad. I'm...
ผมไม่ใช่พ่อของเขา
A neighbor. Her parents are out of town.
ฮะ
Let's get going. Staying put for too long is a mistake.
โอเคเราจะไปที่ นี่
What do you want to do?
I...
เฮ้ยเฮ้ย
Them monsters coming.
เฮ้ยเอาแล้วผีมาแล้ว
Quick, let's go.
เดี๋ยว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 ให้กูไอจับให้กูไอใส่ก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กูไอเสร็จก่อนเดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งมาตอนกูไอดิเฮ้ยมึงขี้โกงอ่ะลีดันลีโอ้ลีลีขาเจ็บไม่ใช่เหรอลีมันมีแรงเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวคีมันไฮมาช่วยด้วยครับ Running Man เลย Running Man Running Man นะกระโดดนะโอ้ไอ้อ้วนแม่งโหเฟี้ยวอะบึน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 นะโอ้ย
Were any of those guys neighbors too?
คิมเป็นไฮก็มองบ้านตัวเองด้วยความโศกเศร้านะแล้วก็ไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยหายห่วง reloading กันเลยทีเดียวเบยอ่าฮะจ่าเฉยไปไหนอะเฮ้ยไฟแดงติดเต็มเบยเนี่ยไม่ยอมเป็นไฟเขียวเอาละครับแล้วมันก็มืดแล้วนะซึ่งตามค่าที่ลีต้องการก็คือออกเดินทางก่อนมืดนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะอยู่ในรถกับคิมเบนไทแล้วก็ชื่ออะไรวะกูลืมอะไรชอชอเชฟเฮ้ยไม่ใช่แชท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 อะไรเนี่ยโอ้ยชื่อแต่ละคนเรียกยากเว้ยอ๋อคนหนึ่งชื่อชอนชอนกรีนกับแชทใช่ป่าวะคือถ้าผมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยคือสำเนียงอังกฤษยังไม่ค่อยคล่องบ่คล่องจะบ่คล่อง
Hey, Sean, I'm gonna run on home.
ให้ช อน
My mama's gonna be smitten.
กลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย โอ้อบอุ่นชะมัดเลย
No sweat, man. I'll catch you tomorrow night.
โอเคนะฮะ
It was nice to meet you both.
ยินดีรับนะฮะยินดีเช่นกันลีก็บอกไม่บายไปไกลติงกูเลยไปโอเคแล้วก็อยู่บ้านของไอ้แก่คนนึงนะ ครับที่ชื่อว่าทาฟอร์เมอร์
God, you're okay.
I was worried it'd be bad.
คนละคนเลย